Hi guys, it's me again with PRODUSORN. Today is gonna be a day where I play some fun games with my friend. Yeah. I still have the same guest on our show. It's me! Today I have some games. It's a game called Get to Know Each Other Game. Yeah.
ว้าว
We will be speaking Thai again.
English?
วันนี้จะพูดไทยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพื่อนน้องนะคะเราจะทำการรู้จักกันและกันแล้วก็มีคำถามที่ดิฉันทำ
<gasps> เฮ้ยเยอะมากเฮ้ยเยอะมากพี่สอน
ซึ่งมันเยอะมากอ่ะมันเยอะแบบเยอะเกินอ่ะ มินนี่จะหยิบคำถามมาหนึ่งอัน เป็นคำถามที่มินนี่ต้องถามพี่ แล้วพี่ก็เอาคำถามขึ้นมา
อ่า
แล้วพี่ก็เอาคำถามนี้มาถาม
โอเค
หยิบก่อน
อ่าโอเค Are you a good dancer? คุณเป็นคนที่เต้นเก่งหรือไม่
เออเป็นคนเต้นไม่เก่งค่ะ แต่ถ้าเต้นรัวๆเต้นเก่งมาก number one เลยค่ะ
오. 이게 불이 뜨거워 바닥이 난 갑니다.
What do you do to keep fit? คุณทำอย่างไรเพื่อรักษาหุ่น
เอา
นี่เป็นคนผอมนี่
ก็
เป็นคน
ไม่ไม่
ไม่ได้อ้วน
ไม่ไม่ไม่ช่วงฟิตหนักก็คือคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย
ได้ ออกอะไรแบบพิลาทิส or do you do like เป็นฟิตเนสหรือไง
ปกติก็คือจะแบบก็เหมือนแบบฟิตเนสก็คือใช่มีเทรนเนอร์
เข้ายิม อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่งเริ่มเรียนพิลาทิส
อ๋อ เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหม
ใช่เพิ่งเปลี่ยนลองลองอะไรใหม่ๆบ้าง
อืมยังไง
เดี๋ยวไว้รอ summer นะคะจะแบบขอแบบฟิตๆตอนนี้แบบ
อืม
<laughs> ยังเออสนุกอะ
แกเพิ่งไปหนึ่งคำถามแกบอกสนุกอะ
Do you prefer shopping on the street or online?
เพิ่งเริ่มช้อปปิ้งในเน็ตเมื่อปีเนี้ย
อ่า
อยู่เกาหลีมาจะครบ7 ปีแล้วนะ
แต่เขาซื้อเน็ตกันเยอะ
ของในเน็ตของเกาหลีอ่ะมันถูกกว่าที่จะซื้อในห้างแล้วก็ตาม
อืม ห้าง
street ด้วยนะคะทุกคนถ้าทุกคนไม่รู้คือถ้าเราคิดว่าแบบไปฮงแดแล้วไปอะไรที่มันถูกๆแล้วอ่ะ
โอ้
ซื้อได้ถูกกว่านั้นอ่ะในเน็ต
ในเน็ต
Favorite Thai snack ขนมไทยที่ชอบที่สุด
โอ้ ชอบเลือกไม่ได้อ่ะ
ฝอยทอง
ฝอยทองเอ้ยชอบเหมือนกันอะชอบกินไอ้เนี่ยขนมไทยที่มันทำจากข้าวเหนียวอะข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวเปียกลำไย
ข้าวหลามข้าวหลาม
เออข้าวหลามก็กิน
ทุกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียนอะไรเงี้ยเฉาก๊วยแล้วชอบ
โอ้ย
โอ้ยเฉาก๊วยเออ
เฉาก๊วยกินทุเรียนด้วยเหรอ
กินชอบกินมากพี่สาวกินเหรอ
ฉันไม่กินทุเรียน
คือแบบ
เข้าใจเข้าใจ
ของดีอ่ะ
เออ ของดีแม่ก็พูดว่าของดีกินไม่เป็นจริง
อร่อย กลับไปต้องกินอ่ะคือแบบ
กินไม่เป็นว่ะ
Are you a good cook เป็นคนทำอาหารเก่งไหม
แล้วคนทำอาหารไม่ ค่อยเก่ง
แล้วถ้าให้เลือกทำได้แบบ อันหนึงให้เลือกทำ
ทำแบบเก่งๆอะเหรอ
อืม
ทำเก่งๆ ก็อะไรก็ได้ที่มันใช้ไข่อะ
ไข่เจียวอะ
ไข่ มินี่ทำอะไรเก่ง
ปกติอยู่ไทยไม่เคยทำเลยแต่ว่าพอมานี่ชอบอยากกินไงก็เลยทำแต่ช่วงนี้เริ่มทำเป็นแหละแม่ชอบซื้อเซตที่มันแบบเป็นผัดไทยอะที่มีเส้นแล้วก็ซอสมาให้อะเออคือมันไม่เรียกว่าทำปะ
มันต้องทำเออใช่ อ๋อเออ เอ้ยมันเหมือนเอาข้าวใส่ไมโครเวฟอะ
ไม่ก็ไม่แบบเฮ้ยแต่แบบทำให้อร่อยก็ทำยากไง
ทำยากเออ เข้าใจเข้าใจ
โอ้หรือแบบพวกแกงสำเร็จรูปอะที่แบบเติมน้ำเติมกะทิอะไรอย่างเงี้ย
เออ เติมอะไรเข้าไปแล้ว you ก็แค่แบบกินได้เลย
อุ่น
Do you like scary movies?
ดูชอบชอบ
ชอบหนังผีเหรอ
อืมคือเพิ่งมาชอบทีหลังด้วย
อีเออ พี่เพิ่งชอบพี่อยากดูอย่างงี้เว้ย
ใช่ไหม ดูทำ
อุดหูด้วยใช่ป่ะแล้วก็ตาก็คือ
เอออุด ทำไม
ตาทำเลย
แล้วจะดูทำไมอะ
คนที่ไม่ชอบดูหนังผีแต่อยากดูอ่ะจะเข้าใจว่าแบบ
อ่ะแต่เข้าใจมันจะมีคนแบบอยากดูเออ
ตาเหลวๆเว้ยเพราะว่าบางทีถ้าเราปิดเพื่อนจะเพื่อนเขาจะเฮ้ยอย่าปิดดิอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเออไม่ปิดก็ได้แต่แบบ
อย่าปิดเออ อุดหู
ตาเหลๆตาเหลๆอุดหู
โอเค อ๋อไม่ได้
นี่
งงง
มองกันเองเกิดอะไรขึ้น
มองกันนี้ใครถามใคร What's your favorite food เอามาเรื่องอาหารอีกแล้วเหรอ
อาหารอีกแล้วชอบกินไก่ค่ะชอบกินโชชอนชิคเก้น
ไก่ทอดอ่าฮะ
แต่ว่าจริงๆเราเป็นคนกินอาหารทุกชนิด everything in the world
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องอาหารด้วยไปประเทศไหนกินได้หมดเลย
มีอะไรกินมีอะไรแบบไม่กินเลยปะกินไม่ได้
กินไม่กินใช่ไหมไม่กินไอ้นี่พังวอทอมาโตมะเขือเทศเล็กๆอ่ะ
อ๋อเออมะเขืออันเล็กๆอืม
คือฉันจะไม่กินมะเขือเทศต่อเมื่อ ฉันเห็นว่ามันเป็นมะเขือเทศถ้าฉันไม่เห็นมะเขือเทศที่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ฉันก็จะกิน
อ่า โอเค เหมือนกันเออเหมือนกันจะพูดนะ คืออย่างงี้ไม่คือที่มันเป็นแบบมะเขือเทศสดๆอะที่เราเห็นว่ามันเป็นลูกๆอะจะไม่กิน
เออ ใช่เออ
แต่ถ้ามันแบบในแฮมเบอร์เกอร์ในแซนด์วิช
ถ้าฉันไม่รู้ว่ามันมีอ่ะฉันกิน
หรือในอะไรเงี้ยกิน
เพราะ member พี่ชอบพูดว่าชอบบอกว่าพี่โรคจิตแบบอะไรอ่ะ you มีมะเขือเทศแต่ you กินแบบที่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ในแซนด์วิชสปาเกตตี้มะเขือเทศก็กิน
แฮมเบอร์เกอร์เออ ก็มันกินได้ เออก็มันกินได้แต่ไม่กินเพียวๆอะ
ก็กิน เออไม่กินเดี๋ยวกินไม่ได้เหมือนกัน A Korean idol or entertainer you met and starstruck you the most ดาราเกาหลีที่เคยเจอแล้วแบบ
เออไม่กิน ไม่กิน
โอ้ my god
ใครยะ เคยเจอ เคยมีครั้งนึงเคยเจอซูเปอร์จูเนียร์
อ๋อเป็นเอลฟ์มาก่อน
เออก็แบบไม่คือจำได้ว่าแต่ก่อนเคยปลื้มมากๆแล้วพอมาเจอตัวจริงตอนนั้นคือแบบ ตรงนี้แบบโหว่งไปครั้งพอรู้สึกตอนเด็กรู้สึกเขาเป็นบุคคลที่ห่างไกลแบบเอื้อมไม่ถึงอะ
agree มาก agree สุดๆเออ
ใช่ไหมเออพี่หลานน่าจะเคยมี
agree มาก
moment ที่แบบ
มี moment อย่างนั้น
เฮ้ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
เข้าใจเข้าใจ
อะไรเงี้ยเยอะมากเลยเมื่อไหร่หมด
ทำอีกคนละสักสามถามไหม
ห้า
เอาคนละห้าโอเค
โอเค ยังสนุกอยู่
What makes you angry อะไรที่ทำให้ you อารมณ์เสีย
โอ้โอ้เยอะ
เยอะเหรอแต่ น้องเป็นคนเก็บกดหรือเปล่าลูก
คือไม่ชอบรออะไม่แต่ความจริงเป็นคนใจเย็นอะคือเป็นคนไม่ชอบคนมาสายอะมาสายแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไม่ชอบบางทีก็หงุดหงิดบางทีแบบต้องรออะไรเงี้ย What makes you nervous อะไรทำให้ตื่นเต้น
เอามินี่แหละ
นี่เหรอ
เออ
โอ้ยขึ้นเวที
เหรอกลัวไปตื่นเวทีเหรอ
กลัวตื่นมากตื่นแบบ
เหรอ
โดยเฉพาะแต่ก่อนที่ต้องแบบทำพยองกาที่แบบต้อง test ตอนเป็นเด็ก
เออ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 
train อะทุกวันนี้ก็ยังตื่น พอขึ้นเวทีจริงๆแบบคนเยอะๆแล้วก็แบบ
อืมอืม
ทุกคนแบบมองมาที่เราอะคือตื่นเต้นแบบ
อืม Do you answer your text fast or slow เป็นคน message ช้าหรือเร็ว
โค slow
เออโคตร slow เลย รู้โคตร slow
คือเป็นคนแบบไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์คือถึงเล่นโทรศัพท์ก็คือจะไม่เท็กซ์อะ
อ้าวแล้วเทคถ้ามันเด้งขึ้นมาแล้ว you เห็นนะมันเด้งมาแล้วจะไม่ตอบเหรอ
อะถ้าพูดตรงๆก็ไม่ตอบ
ไอ้ยสองสมมติมันเด้งมาก็
เอาจริงๆหรือบางทีคือปิด
เออ
noti ไปเลยอะ แล้วคือมีครั้งหนึ่งอะโดนว่าโดน manager ว่าเขาบางทีเขาไอ้นี่มาเราแบบไม่ตอบเขาคุยเรื่องงานเราไม่ตอบไงคือเป็นโรคชอบดองอะคือไม่ใช่ว่าแบบไม่ชอบคนนี้เลยไม่ตอบหรือแม่คือเป็นนิสัยคือชอบตอบ
เขาคุยเรื่องงานเออ ดองจริงค่ะ ดองจริงค่ะขอ พูดไปก่อนเลยว่าดองจริง
จริงๆคือแบบอย่าน้อยใจนะคะคืออันนี้ไม่ตอบจริงๆไม่ตอบจริงๆ
โอเคคำถามเราตอบไปเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากจริง เพราะว่า
สนุกอะ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งกล่องเนี่ยมันตอบไปเท่านี้นะแต่จริงๆแล้วในกล่องเนี่ยมีเยอะมาก
มันมีเยอะมาก คือถ่ายได้อีกรอบสองรอบสามรอบ
ถ่ายได้แบบ 6-7 EP เลยอะเอาจริง
สองรอบเลยอะ จริง
แต่ว่าเราต้องเล่นเกมอื่นนะคะเราจะเล่นเกม เดี๋ยว
มีอีกเหรอ
คุยกันไว้แล้วไง
널 잊으리라. 저리 가 오지마 돌아보지도 마.